สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับดิฉันเขมิกากุลไทยกันสักครู่ค่ะ กองทัพภาคที่สองระบุกระสุนที่ตกฝั่งสปป.ลาวเป็นกระสุนฝ่ายกองทัพกัมพูชา เพจกองทัพภาคที่สองเผยแพร่ตามที่ปรากฏข่าวสารการรบปะทะระหว่างไทยกัมพูชาและมีกระสุนไปตกยังฝั่งสปป.ลาวทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนฝั่งสปป.ลาวนั้นฝ่ายไทยขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งแต่จากการตรวจสอบและประสานกับสปป.ลาวแล้วทราบว่ากระสุนดังกล่าวไม่ได้เป็นกระสุนจากอาวุธของกองทัพไทยแต่เป็นของฝ่ายกองทัพกัมพูชาโดยฝ่ายไทยมีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการใช้อาวุธยิงสนับสนุนที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเป้าหมายที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหาร คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ UNSC จัดการประชุมฉุกเฉินแบบปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาตามคำร้องของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตเพื่อหารือความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่ทวีความรุนแรงขึ้นกัมพูชาอ้างว่าการโจมตีของไทยเป็นการรุกรานที่ไม่มีการยั่วยุเรียกร้องให้ UNSC ยุติการกระทำดังกล่าวขณะที่นายเชิดชัยชัยไวยวิทย์เอกอัครราชทูตและผู้แทนถาวรไทยประจำ ยู เอ็น โต้แย้งว่าเป็นการป้องกันตนเองตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตรสหประชาชาติหลังกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนโจมตีพลเรือนและใช้ทุ่นระเบิดไทยยังเรียกร้องให้มีการสอบสวนเรื่องทุ่นระเบิดของกัมพูชาและยืนยันความพร้อมเจรจาทวิภาคี นานาชาติเสนอตัวเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยแต่ไทยปฏิเสธยกเว้นการเจรจาทวิภาคีหรือผ่านมาเลเซียหากกัมพูชายอมหยุดยิงผลการประชุมไม่มีการออกมติหรือคำประกาศอย่างเป็นทางการแต่ UNSC เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดกลั้นสูงสุดและหันมาใช้การเจรจาทางการทูตแม้การสู้รบจะลดลงแต่ความตึงเครียดยังคงอยู่โดยเฉพาะบริเวณวัดพระวิหารและตาเมือนธมสถานการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางการอพยพของพลเรือนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คนและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า รายฝ่ายไทยยืนยันความพยายามหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพลเรือนและสิ่งปลูกสร้างทางวัฒนธรรมและพร้อมเจรจาด้วยสันติวิธี พลตรีสุชาติพุ่มสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า พร้อมด้วยพันเอกสุรวุฒิเอื้อคณิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนำกำลังพลชุดปฏิบัติการทางน้ำและกองร้อยช่วยเหลือประชาชนพร้อมยุทโธปกรณ์ลงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยนำอาหารน้ำดื่มน้ำดื่มลงเรือตระเวนแจกจ่ายให้ประชาชนที่ติดค้างตามบ้านเรือนโดยเฉพาะตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่ที่บ้านเชตตะวันรวมทั้งแจกจ่ายข้าวและถุงยังชีพแก่ประชาชนที่ชุมชนทุ่งต้อมและชุมชนร่องซ้อ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นขณะเดียวกันได้ให้ความช่วยเหลือในการอพยพผู้ได้รับบาดเจ็บผู้สูงอายุที่ประสบภัยไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่ทางจังหวัดจัดเตรียมเป็นพื้นที่พักอาศัยชั่วคราว พบข่าวที่น่าสนใจอีกครั้งช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาช่วงนี้สวัสดีค่ะ